สวัสดีครับ ในวงการก่อสร้างของเราเนี่ยนะครับเต็มไปด้วยความท้าทายตลอดเวลา แต่ว่าเรากำลังจะมีเพื่อนร่วมทีมคนใหม่เข้ามาครับ ที่บอกเลยว่าอาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าวงการไปเลยก็ได้ เขาคนนั้นก็คือ AI หรือปัญญาประดิษฐ์นั่นเองครับ วันนี้เราจะมาดูกันแบบลึกๆ เลยว่าเจ้าเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยมันจะมาเป็นผู้ช่วยมือหนึ่งในไซต์งานของเราได้ยังไงกันแน่
เอาละครับ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าคำถามที่ผมว่านะ ทุกคนในวงการก่อสร้างน่าจะคาใจกันอยู่ก็คือ เฮ้ย AI เนี่ยนะ จะมาประเมินราคางานก่อสร้างที่มันซับซ้อนอย่างการถอด BOQ ได้จริงเหรอ แล้วต่อให้มันทำได้เนี่ย เราจะเชื่อตัวเลขที่มันคิดออกมาได้แค่ไหนกันเชียว
มีคนเปรียบเทียบไว้น่าสนใจมากเลยนะครับ เขาบอกว่า AI เนี่ยมันก็เหมือนเด็กเก่งอะครับ คือรู้ทุกอย่างเลย ข้อมูลแน่นปึกจากทั่วโลกเลยนะ แต่ยังขาดประสบการณ์ไงครับ ยังไม่รู้จะเอาความรู้ท่วมหัวเนี่ยไปใช้จริงยังไง นึกภาพเด็กจบใหม่เกียรตินิยมก็ได้ครับ ที่ต้องมีพี่เลี้ยง มีหัวหน้าที่เก่งๆ คอยสอนงาน คอยไกด์ให้ เนี่ยแหละครับ คือหัวใจเลยของการที่เราจะทำงานกับ AI
เพราะงั้นการมองว่า AI เป็นเหมือนเพื่อนร่วมงานคนใหม่เนี่ย ผมว่าเป็นภาพที่ชัดที่สุดแล้วล่ะครับ คือเขาโปรไฟล์ดีมาก ศักยภาพสูงปรี๊ดเลย แต่มันก็ต้องมีช่วง learning curve อะนะ ที่ทุกคนในทีมก็ต้องปรับตัวต้องเรียนรู้ที่จะทำงานกับเพื่อนใหม่คนนี้ให้ได้
แล้วก็ต้องย้ำกันตรงนี้เลยนะครับ ชัดๆ เลยว่า AI ไม่ใช่ไม้กายสิทธิ์ไม่ใช่เวทมนต์อะไรทั้งนั้นนะครับ ความเก่งของมันเนี่ยขึ้นอยู่กับการฝึกล้วนๆเลยครับ ขึ้นอยู่กับข้อมูลที่เราป้อนให้มัน ก็ไม่ต่างอะไรกับพนักงานใหม่ที่เราต้องมานั่งสอนงานกันตั้งแต่ต้นนั่นแหละครับ คำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะ train เด็กอัจฉริยะคนนี้ยังไงล่ะ ให้ทำงานก่อสร้างได้มันโคตรจะซับซ้อนได้ โอเค มาดูกันทีละ step เลยครับ จริง ๆ แล้วกระบวนการมันก็ตรงไปตรงมานะครับ ขั้นแรกเลยคือป้อนข้อมูลให้มันครับ โยนแบบแปลนไฟล์ PDF โมเดลโครงการทั้งหมดที่เรามีเนี่ยให้มันไปเรียนรู้ซะ พอได้ข้อมูลแล้ว step ที่ 2 คือเราต้องใส่กฎของเราเข้าไปครับ บอกมันไปเลยว่าบริษัทเรามีวิธีคิดค่าแรงแบบนี้นะ การเผื่อวัสดุต้องเป็นแบบนี้นะ และสุดท้ายครับ ขั้นตอนที่ 3 คือสั่งงาน ใช้คำสั่งหรือ prompt ที่มันชัดเจนละเอียด ยิ่งเราสั่งละเอียดเท่าไหร่เนี่ยผลลัพธ์ที่ได้กลับมามันก็จะยิ่งเป๊ะยิ่งแม่นยำมากขึ้นเท่านั้นเองครับ อ่ะ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ถ้าเราถาม AI คำถามเดิมเป๊ะๆเลยนะ แต่คำตอบที่ได้กลับมาเนี่ยคนละเรื่องกันทุกรอบ โห ในโลกของงานวิศวกรรมที่ทุกอย่างต้องเป๊ะ ความแม่นยำคือหัวใจเลย ความไม่แน่นอนแบบนี้มันอันตรายมากนะครับ อาจจะนำไปสู่หายนะได้เลย นี่แหละครับ คือเหตุผลว่าทำไมการ train AI ให้มันมีมาตรฐาน ให้มันสม่ำเสมอเนี่ย ถึงเป็นเรื่องที่โคตรจะสำคัญเลย
ทีนี้พอเด็กฝึกงานของเราผ่านการ train มาอย่างเข้มข้นแล้ว คราวนี้แหละครับ เขาจะอัปเกรดตัวเองกลายเป็นชุดเครื่องมือที่แบบโคตรทรงพลังเลย เป็นเหมือนผู้ช่วยสารพัดประโยชน์ให้กับทีมก่อสร้างของเราได้เลย คือความแตกต่างมันเห็นได้ชัดมากเลยนะ ถ้าเป็นวิธีเดิมๆเนี่ย เราวางแผนกันเองก็ต้องเจอกับความล่าช้าที่คาดเดาอะไรไม่ค่อยได้ เจอปัญหาทีก็แก้กันไป ข้อผิดพลาดแต่ละครั้งก็แพงๆทั้งนั้น แต่พอเป็นวิธีแบบ AI ปุ๊บ ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเลยครับ เราทำงานเชิงรุกได้มากขึ้นเยอะมาก มันช่วยคาดการณ์ตารางเวลาล่วงหน้า วิเคราะห์ความเสี่ยงให้เห็นก่อน ทำให้เราปรับแบบปรับแผนได้ก่อนที่ปัญหาจริงจะเกิดด้วยซ้ำ แล้วทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยไม่ใช่แค่พูดลอยๆนะครับ นี่คือข้อมูลจริงจาก New BIM เลย ดูสิครับ AI ช่วยให้เราหาจุดที่แบบมันขัดแย้งกันหรือ clash detection ได้แม่นขึ้นถึง 92%แล้วพอเจอปัญหาเร็ว การแก้แบบมันก็เร็วขึ้นกว่าเดิมถึง 55%และที่สำคัญที่สุดเลยนะ มันช่วยลดความผิดพลาดที่เกี่ยวกับต้นทุนไปได้ถึง 67%โอ้โห ตัวเลขพวกนี้มันไม่ธรรมดาเลยนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องที่ปวดหัวที่สุดในวงการก่อสร้าง หนีไม่พ้นเรื่อง project delay ใช่ไหมครับ แล้วดูตัวเลขนี้สิครับ 20%นี่คือตัวเลขที่ AI สามารถช่วยลดความล่าช้าของโครงการลงได้ ซึ่ง 20%นี่มันไม่ได้หมายถึงแค่เวลานะครับ มันคือต้นทุนมหาศาลที่เราประหยัดไปได้เลย โอเค เราเห็นภาพรวม เห็นตัวเลขกันไปแล้ว คราวนี้ลองมาดูของจริงกันบ้างดีกว่า มาดูเคสตัวอย่างกันเลยว่าพอเอา AI ไปใช้หน้างานจริง ๆ แล้วเนี่ย มันเปลี่ยนวิธีการทำงานของเราไปได้ขนาดไหน เราจะมาลองเจาะลึกผู้จัดการโครงการที่เป็น AI กันครับ ยกตัวอย่างแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า BuildFlow ตัวนี้เนี่ยเขาใช้ AI เป็นสมองกลหลักเลยในการจัดการโปรเจกต์ทุกอย่างตั้งแต่ต้นจนจบ คือในแพลตฟอร์มแบบนี้เนี่ยทุกอย่างมันจะถูกรวมไว้ในที่เดียวเลย เปิดมาก็เจอแดชบอร์ดที่เห็นภาพรวมทั้งหมด มีการจัดการงานแบบลากวางหรือ Kanban ที่ใช้ง่าย ๆ แล้วก็มีตัวติดตามงบประมาณเทียบกับค่าใช้จ่ายจริงแบบเห็นกันสดๆเลย แต่ที่มันเจ๋งจริง ๆ นะครับ คือความสามารถของ AI ที่มันช่วยวิเคราะห์ความเสี่ยงให้เราอัตโนมัติ หรือแม้กระทั่งสร้างแผนโครงการทั้งแผนขึ้นมาได้ จากการที่เราแค่ป้อนคำสั่งเข้าไปครั้งเดียวเอง ลองนึกภาพตามนะครับว่ามันจะดีแค่ไหน ถ้าผู้จัดการโปรเจกต์สามารถเห็นสถานะการเงินทั้งหมดของโปรเจกต์ได้แบบเรียลไทม์แค่พริบตาเดียวก็รู้เลยว่างบเป็นยังไง ใช้ไปเท่าไหร่กำไรเหลือเท่าไหร่ โอ้โห แบบนี้มันทำให้การตัดสินใจต่างๆ มันเร็วขึ้นมาก แล้วก็เป็นการตัดสินใจที่อยู่บนข้อมูลล่าสุดจริง ๆ ด้วย แต่เดี๋ยวก่อนครับ ถึงแม้เทคโนโลยีมันจะล้ำไปขนาดไหนก็ตาม ต้องบอกว่าส่วนที่สำคัญที่สุดของสมการนี้ ก็ยังคงเป็นคนครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญที่เป็นมนุษย์อย่างเราๆนี่แหละ แล้วไอ้การใช้ AI เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของอนาคตอีกต่อไปแล้วนะครับ ดูตัวเลขนี้สิ 73%นี่คือจำนวนบริษัทในสายงานสถาปัตย์วิศวะ แล้วก็ก่อสร้าง ที่ตอนนี้เขาเริ่มใช้เครื่องมือที่มี AI เข้ามาช่วยแล้ว คือมันกำลังจะกลายเป็น new normal เป็นมาตรฐานใหม่ของวงการเราไปแล้วครับ พอเป็นแบบนี้มันก็เลยมีคำถามที่น่าคิดตามมาครับว่า โอเค ในเมื่อเครื่องมือมันฉลาดขึ้นขนาดนี้แล้ว แล้วคนล่ะ บทบาทของคนในวงการเราจะเปลี่ยนไปเป็นแบบไหน คือบทบาทที่แท้จริงของ AI เนี่ยนะ มันไม่ใช่การมาแทนที่คนนะครับ ไม่ใช่เลย แต่มันคือการเข้ามาเป็นเครื่องมือช่วยเสริมที่ทรงพลังมากๆต่างหาก มันมาช่วยให้วิศวกร สถาปนิกทำงานซ้ำๆ งานที่ต้องใช้เวลาเยอะๆ ได้เร็วขึ้น แม่นขึ้น เพื่ออะไรครับ ก็เพื่อให้คนเนี่ยมีเวลาไปโฟกัสกับงานที่มันสำคัญกว่า งานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ งานที่ต้องใช้การตัดสินใจที่มันซับซ้อน ซึ่งเป็นสิ่งที่ AI ทำไม่ได้ และนี่คือ keyword สำคัญที่สุดเลยครับ เทคโนโลยีเนี่ยมีไว้เพื่อรับใช้การตัดสินใจของมนุษย์ ไม่ใช่มาสั่งมนุษย์นะครับ สุดท้ายแล้วการเช็คครั้งสุดท้าย การอนุมัติขั้นสุดท้าย ก็ยังต้องมาจากประสบการณ์ และวิจารณญาณของผู้เชี่ยวชาญที่เป็นคนอยู่ดีเสมอครับ
เอาละครับ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว เรามาสรุปภาพรวมทั้งหมดกันดีกว่าว่า เรื่องราวของ AI ทั้งหมดนี้ มันกำลังจะบอกอะไรเราเกี่ยวกับอนาคตของวงการก่อสร้าง
มีคำถามหนึ่งที่ผมว่ามันคมคายมาก เขาถามว่า AI เนี่ยเป็นทางเลือกหรือทางรอด โหคำถามนี้มันสะท้อนภาพได้ชัดเลยนะครับว่า การเอา AI มาใช้ในวันนี้เนี่ย มันอาจจะไม่ใช่แค่option หรือทางเลือกเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพอีกต่อไปแล้ว แต่มันอาจจะกลายเป็นทางรอด เป็นกลยุทธ์สำคัญเพื่อให้ธุรกิจของเราอยู่รอดได้ ในการแข่งขันที่มันดุเดือดขึ้นทุกวัน
เพราะฉะนั้นบทสรุปที่ชัดที่สุดของเรื่องนี้ก็คือ อนาคตของวงการก่อสร้าง มันไม่ใช่สงครามระหว่างคนกับเครื่องจักร ไม่ใช่ human vs machine แต่มันคือการเป็นหุ้นส่วนกัน คือการจับมือกันระหว่างมนุษย์กับเครื่องจักร เพื่อสร้างทีมเวิร์กที่สมบูรณ์แบบที่สุด
ลองจินตนาการดูสิครับ ตึกระฟ้าแห่งต่อไป หรือนวัตกรรมเปลี่ยนโลกชิ้นถัดไปในวงการก่อสร้าง มันจะไม่ได้ถูกสร้างขึ้นโดยฝีมือมนุษย์ หรือ AI อย่างใดอย่างหนึ่ง แต่มันจะเป็นผลงานชิ้นเอกที่เกิดจากการร่วมมือกันระหว่างคนกับ AI คำถามเดียวที่น่าจะยังไม่มีใครตอบได้ในวันนี้ก็คือ แล้วไอ้สิ่งที่พวกเขาจะสร้างขึ้นมาด้วยกันเนี่ย ขีดจำกัดของมันจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหนกัน